สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้นะครับ พามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 หลายสำนักหลายอาจารย์ที่เพิ่นแบ่งปันมาล่าสุดพี่น้องครับ โดยเฉพาะสำนักนี้นะครับเพิ่นแบ่งปันมาช่วงโค้งสุดท้ายนี่ล่ะเนาะ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นแตกบนแตกล่างได้78ตรงๆแล้วก็77เลขล่าง นะครับ ใบแท้มาตัว นี่ก็มาละเด้อพี่น้อง เป็นการทำนายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ มาเริ่มต้นกันที่อาจารย์รัชนกมีโชคนะครับสรุปข้างบนของเพิ่นสรุปเป็น18กับ15นี่เด่นกว่าหมู่พี่น้องครับ18กับโอ18กับ58สนุกโอ้ยที่แดงก็ได้เนาะ18กับ58พี่น้องครับเด่นกว่าหมู่และก็54กับ14นี่นะครับ เป็นหางรอง3ตัวกะนี่ละนะครับ354 318 358นั่น และก็314เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสรุป ข้างบนเนาะของอาจารย์รัชนกมีโชค แค่นๆนี่ละพี่น้องครับ4หางนะครับ3ตัวกับ4หาง2ตัวกับ4หาง พี่น้องผม แล้วก็ตามมาด้วย หนุ่มตาคลี่พี่น้องครับวิ่งบน3นะครับ359หางนี่อวยไปอวยมา6เถื่อ นะครับชุดเบิ้ล335 337 338กับ339พี่น้องครับ และก็ชุดล่อง358นั่น683และ873นะครับหนุ่มตาคลีพี่น้องครับ พาพี่น้องมาที่อาจารย์แอดอินซี่เท่านะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ย878พี่น้องครับป้าดที่ตัว3ตัวเพิ่นลักลอยเฉียดแต้มเดียวเด้ เลขออก978เนาะแต่ว่าตัด2ตัวนี่78ตรงๆเด้อถือว่ามาถือว่าเข่าพี่น้องครับอาจารย์แอดอินซี่เท่านี่ก็ได้ นะครับงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วจังสี่เด้อ16 ตุลาคมนะครับ180 190 100นะครับ302 312และ322งวดที่ผ่านมาตำแหน่งโชคลาภอยู่หม่อง100เนี่ย นะครับ พิจารณาเด้อพี่น้องครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอด อินซีเท่า ของอาจารย์ยศนะครับเป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ597 598 937 539นะครับ2ตัวนี้73 75 76 97 59 69 86 ก็98นะครับเบิ้ล66นำเนี่ย นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ยศ ของเส้นหมี่นะครับพี่น้องครับ16ตุลาคมเลขล่างเพิ่นเด้อนี่ของเส้นหมี่27 28 29 37 38 39พี่น้องครับเพิ่นเน้น28กับ37นะครับ เส้นหมี่ โอ้ตามหลักเพิ่นเนี่ยพี่น้องหลัก10มี1มี2มี3หลักหน่วยมี6มี7มี8มี9มี0เนาะแต่ว่าเพิ่นจำให้แค่6หางนะครับ เลขมงคล59กับ62เด้อพี่น้องเลขมงคล วิทยาคนเดิมนะครับใบนี้พี่น้องครับ751นะครับ51 71และ57พี่น้องผมนะครับวิทยาคนเดิม พาพี่น้องมาที่อาจารย์เอกเมืองยานะครับอาจารย์เอกเมืองยา ใบนี้เป็นชุด ข้างบนของเพิ่นพี่น้องผมเด่น7เด้อนะครับนี่เด่น7เนาะ079 479กับ79นี่เด่นกว่าหมู่ นะครับหางร่องนี่ก็71 75 76กับ85พี่น้องผม นะครับอาจารย์เอกเมืองย่า ใบนี้ก็เข้าดีคือกันในใบนี้ก็ได้ หนูน้อยพรสวรรค์นะครับพี่น้องครับ16ตุลาคมเด่น7คือกันพี่น้องครับหนูน้อยพรสวรรค์นี่ก็ได้เนาะ นะครับ72เด่นกว่าหมู่70 73 57โอ้75 79นะครับ ลองลงมาเนาะ3ตัว572แล้วก็573พี่น้องครับ ขอมูลแนวทางของหนูน้อยพรสวรรค์ เอาบัดที่นี่พาพี่น้องมาที่ของอาจารย์เจี๊ยบนะครับแอดเจี๊ยบ ใบนี้งวดที่ผ่านมานี่87พี่น้องครับ8778นี่มาอยู่เด้อนะครับ3ตัวเพิ่นให้เป็น587นี่ คันว่า987นี่ก็แตก3ตัวเด้นะครับ587กับ287เกือบเป็นแตก3ตัวคือกันงวดที่ผ่านมา วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องครับนี่นะครับ เลขเด่นเลขหลักเพิ่นมี2มี7มี8มี5มี0นะครับ3ตัว278 785 275และ285นะครับ27 78 85 28 75กับ25เด้อ นะครับ ของมูลแนวทางของแอดเจี๊ยบพี่น้องครับ เอาบัดที่นี่พาพี่น้องมาที่อาจารย์ท่อมบ้านไร่นะครับกับทิดแดงเพิ่งจะเห็นเนาะเพิ่นแบ่งปันตั้งแต่วันที่10พุ่นบ่นี่นะครับ10โอ้12เนาะ12ตุลานะครับเพิ่นแบ่งปัน ขึ้นวันที่อยู่เนี่ย ครับ065 068 276 279นะครับ8389 1819พี่น้องครับ16ตุลาคม นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ทอมบ้านไร่ นะครับ นี่อีกใบหนึ่งใบนี้ก็16ตุลาคมคือกันพี่น้องครับนี่244 245 254 255นำนะครับนี่ครับ แล้วก็6062 80กับ82เด้อ เห็นมากกับขออนุญาตเอามาสู่เบิงเนาะนะครับทั้ง2ใบ แอดทับทิมพี่น้องผมนะครับ62 46 06 15 27 38 67 57นะครับ3ตัว926 946 906 915นะครับหมาน้ำเพลินกันนี่แล้วพี่น้องมองแบ่งปันน้ำใจเด้อนะครับแอดทับทิมพี่น้องครับ เหนือเมฆนี่อ่อนบุรพาไม่แพ้นี่แหละพี่น้องนะครับลางเด้อ90 91 92พี่น้องผม แล้วกาของแอดเจใบนี่นะครับ867 788 67 68 88 2111และ55นะครับพี่น้องครับแอดเจ แนวทางของอาจารย์เขยบุรีรัมย์พี่น้องครับ368 36 38 68 58เพิ่นเน้น38 68กับ58นะครับเพิ่นฟันนะครับพี่น้องครับเนี่ย ข้อมูลแนวทางของอาจารย์เขยบุรีรัมย์เนาะเพิ่นเอา3ใส่หลักร้อยเท่าละพี่น้อง358นี่เป็นไดเนาะนะครับพี่น้องขึ้นมักนำบ่ แนวทางของแอดธิดาบารมีหน้าค่าพี่น้องผม นะครับ789กับ16เพิ่นว่าตัด2ตัวให้ครบเด้อว่าซั่นระวังกัน9กับ6นำเพิ่นว่าอวยหัวเอาว่าซั่นนะครับข้อมูลแนวทางของแอดธิดาบารมีนาคา ตามมาด้วยอาจารย์ไข่ผ้ารวยนะครับพี่น้องครับวิ่งรูด8และ9นะครับ89 86 87 80 81 96 97 90 91นะครับแอดไข่ผ้ารวยพี่น้องครับ ผู้บ่าวไทยย่อคนนาวาพี่น้องนะครับ 95 กับ 05 เด้อนะครับเลขล่างเพิ่น95 กับ 05 ผู้บ่าวไทยย่อ คนนาวา อาจารย์สำราญนะครับ11 10 13 21 91 3ตัว721 791และก็021 091นะครับอาจารย์สำราญ อันนี้กาของอาจารย์วิทยาคนเดิมนะครับพี่น้องครับ78 89 307 290 90 07และ79นะครับอาจารย์วิทยาคนเดิมเพิ่นเป็นผู้แบ่งปัน ทิดแดงภาพพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางใบนี้ล่ะพี่น้องครับของแอดกระต่ายนำโชคลาภเนาะเพิ่นแบ่งปันมาย่ำนี่ย่ำโค้งสุดท้ายซั่นเด้ นะครับ78ตรงๆงวดที่ผ่านมาพี่น้องแล้วก็77ตรงๆพร้อมเด้ <coughs> แตกบนแตกล่างพี่น้องครับนี่ วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องผมนะครับเด่น6กับ2เด้อนะครับเพิ่นจับใส่กันนำ62 61 64 67 69นะครับ42 72 82 92 3ตัวพี่น้องครับ264 962 762 764นะครับแล้วก็2ตัวนี่หางร่อง6306 02กับ04เบิ่นกับ224466ข้อมูลแนวทางของแอด กระต่ายนำโชคลาภนะครับ พาพี่น้องมาปิดท้ายที่มาตัวค่าล้าน เพิ่นพึ่งสิมาวัง2นาทีเนาะก่อนที่ทิดแดงสิลงคลิปเด้ งวดนี้เด่น3กับ2เด้อพี่น้องเด้อ3กับ2พี่น้องผม16ตุลาคม68เลขมักในใจเพิ่นบ่มีเลยพี่น้องมีแต่ตัววิ่งนี่3กับ2นะครับสำหรับพี่น้องผู้ถาผู้รอคอยเนาะมาตัวค่าล้าน เอากราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะครับย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเนาะ ทายตัวเลขการ ออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ กราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อนะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ